นะ
แล้ว เฮ้ยอยากรู้อ่ะ
อ่า อ่าสามหันไปได้
เจ๊
อะไร
เนี่ยมันน่ารักไง หมูนั่นนี่นั่นน่ารักนะ มึงก็โหลดมอดพีอะไรมาเฮียอะไรอีกแล้วเนี่ย
โอ้โอ้ เพื่อนนั่นแหละมีสมบัติ
แอปเปิลห้าบาท
แอปเปิลสิบหกลูก
เอ้ย
โอ้
นายชอบโหลดมอดนึกว่าโหมด
ยอย่าตีเอ้ยตรงนี้มีสมบัติ
นึกว่าโหมดน่ารักน่ารักสักอะไรอ่ะโอ้โหทางอย่างนี้อ่ะแล้ว
ได้ไอ้นี่
ระวังตกใจนะเด้อ
เชี่ย
อ๋อ
เพื่อเขาบอกว่าอะไรอ่ะ
โอ้ยเชี่ย
อุ้ยชี่มีคนอยู่นะถ้าเกิดคุณไปจ้องหน้าเขาเราเขาจะ jump scare
จริงปะ
กูไม่เชื่อ
ไม่ มึงตีกูทำไม อุ้ยดูสิเขาเอา jump scare สุดยอด เอ้ย
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
ตัดไปดิโอ้ยต้นไม่ถอยไปหนิ
ตัดนานมาก
หนูรอ
ว่านี้ตัดนานมาก ตัดอะไรเนี่ย ตัดนะ
เดี๋ยวไว้ตัดงานแต่งานตัดงาน
Two motion years later
ชื่อโวเจนเฮียเล็ก
เนี่ยนะดูหน้าที่มันเห็นไม่ดู
แอะ
อะไรไม่จะ อะไรอะ
ความหลอน
ความหลอนมันมันชื่อเขาเขียนว่าความหลอนเหรอ
แล้วข้างหน้าตรงนี้มันมีอะไรวะเนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว นายกำลังวิ่งมา อ้า ตายแล้ว
มึงจะมองทำไมวะเครื่องกูอ่ะโอ้ย
ถือดาบมาล้มมันจะฆ่ากูให้ได้
ชอบมาโหลดมอดเหี้ยอะไรวะ
โอเคไปละ
อยู่ไหน
ว้าวว้าวไปทำอะไร
จะไปไหน จะหนีไปไหน
อืม
อุ๊ย
โอ้ย ใครมาตีกูตายวะเนี่ย
ตอนนายมานี่หน่อย
ไม่หน่อย อะไร
อุ้ยไปหนึ่งอีสัตว์
อ้าวอ้าว
ไหน กูกลายเป็นฆาตกรโรคจิตเต็มตัวแล้ว
เร็ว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  อย่า เฮ้
จะไปไหน
ย ว้าว
อันนี้ไม่ใช่คลิปผีนะผีฆาตกรโรคจิตชัดๆ มองไปข้างหลัง
กูมีอาวุธแล้วกูมีอาวุธแล้วมาสิกูไม่กลัวมึงแล้ว นายลงมาตีกูดิ
เออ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 เดี๋ยวนะเฮ้ยเออเอาที่ฉันถือทำไมอ่ะ
ก็นายโดนอะไรบางอย่างเข้าไง
ก็นายไปโหลดมอนผีจนทำให้กูได้มันกลายเป็นผีเข้าสิงเนี่ยเห็นไหมต้องมาถือดาบหุ่นแล้วกูมาไล่ โอ้อันดับแรกกูทิ้งดาบก่อนไปนึงทิ้งของทิ้งชุดทิ้ง
ว่าเอาเพื่อนทำไมนายลงไปเครื่อง
ไปแล้วกูทิ้งของแม่งตรงที่นอนซะเลย เย้ อ๋อ ปรับเกมโหมดศูนย์สิเออ ตอนไหนที่ไหนอ่ะ ไม่ได้แบบเกมหมดศูนย์สิ โหเสียงโคตรคนตีน อย่ามองนะ
I poison.
เฮ้ย ยังไงแย่วะ
I oh yeah.
เอาไปหยิบดาบมาก่อน เฮ้ยมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
I see high.
เฮ้ยน่ากลัว
I oh yeah.
เออน่าจะขอแก
I poison.
ไอ้ผู้ชาย เอาที่ทำเสียงดัง
I poison.
ถ้าเกิดทำเสียงดังก็จะมา ไม่ต้องต้องต้องยืนต้องยืนของเฮ้ย นี่แน่ ล่อมันล่อมัน ไอ โอ้สวัสดีการขอเด็กมึงนะ เฮ้ย
I
โอ้ยเสียงคนตีชิบหาย ต้องต้องทำเสียงดังต้องตัดของถึงมัน อืมตัดของถ้าเกิดตัดของมันจะมีเสียงเสียงดัง เร็วๆดิ เออนี่ไงแอปเปิลของคุณ ย่า โอ้ยขอจบไว้แค่นี้ครับถ้าเกิดคุณนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เออหน่อยครับวันนี้เออผีเพื่อนผมโดนผีสิงละ